สวัสดีค่ะ ชื่อโอนิวนะคะ เป็นเจ้าของน้องฟูจิค่ะ ตอนนี้น้องอายุ1 ปี 2 เดือนนะคะ เป็นสายพันธุ์ Japanese Spitz นะคะ ชื่อเต็มๆก็เองาวะฟูจิซังค่ะ ก็คือชื่อฟูจิ ก็คือจะตั้งให้คล้องกับแม่ ตัวแม่ก็คือชื่อมะลิ ด้วยคำว่าน้องตัวสีขาวด้วย ก็เลยตั้งชื่อว่าฟูจิ ส่วนที่ว่าเองาวะฟูจิซัง ด้วยคำว่าเรานะคะ ชอบดูโคนันมาก ก็เลยแบบว่าตั้งชื่อว่าเองาวะฟูจิซัง เกิด ด้วยคำว่าน้องอะค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นหมาน่ารักมาก จากการเลี้ยงของเราแบบว่าดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยคำว่าพอเราเลี้ยงไปนานๆคือสัมผัสได้ว่ามันเป็นหมาที่แบบว่าตาเซอร์ที่สุดเลย ก็คือเดินชนของบ้าง เล่นขวดน้ำเลเวอร์ แล้วก็ทำลายตุ๊กตาทุกตัวที่ให้มา ก็คือจะคอขาดหมดเลยนะคะ จนว่ามีวีรกรรมครั้งหนึ่งนะคะแสบมากจนคือต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยคำว่าวันนั้นน้องอะไปเล่นหน้าบ้านด้วยกัน แล้วเราก็คือปล่อยน้องนะคะ แบบว่าไปเดินเล่นประมาณนี้ แต่เราก็แบบอยู่ในความดูแลของเรา สักพักเหมือนเราแบบเผลอมาคุยกับเพื่อนได้ยินเสียงน้อง เราก็เลยนึกว่า เอ้ย ฟูจิไปกัดกับใครหรือเปล่า เราก็เลยแบบว่า ไปดูที่ไหนได้ ก็คือปากมันอะไปเกี่ยวกับเบ็ดเด็กข้างบ้าน ก็เลยแบบโอ้โหแบบตอนนั้นคือตกใจมากแบบทำอะไรไม่ถูก ก็คือต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะ นั่งลง ขอมือ ขอมือครับ อีกข้างหนึ่งหันซ้าย ไป จากนั้นนะคะก็ แต่ก็มีวีรกรรมแสบหนึ่งก็คือฟูจิชอบไปขโมยกางเกงในเพื่อนข้างบ้านมาใส่นะคะจนแบบว่า ทุกวันนี้เพื่อนก็คือต้องเก็บเสื้อผ้าไว้ทุกวันนะคะ จากแต่ก่อนก็คือแบบเป็นคนรื้อของจนมีเจ้าหนี้นะคะไปแบบพังเพื่อน แล้วก็ชอบเห่าตอนเช้า เพื่อนก็จะแบบออกมาด่าบ้างว่าฟูจิมึงเงียบดิอะไรประมาณนี้แบบว่าไม่งั้นจะไปปล่อยวัดนะ รู้สึกไงก็คือจะเศร้ามากๆเลย เพราะว่าทุกวันนะคะก็จะมีเสียงฟูจิอะคอยปลุกตอนเช้าแบบว่า ปลุกแบบว่าให้ปล่อยออกจากห้องหน่อยจะไปทำธุระแล้วก็ทุกวันก็คือ ฟูจิก็คือจะกระโดดขึ้นมาเล่นบนเตียงด้วย แล้วก็ต้องพามันไปเดินเล่นนะคะ ขนาดที่แบบว่าเราอะไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วแบบว่าไม่อยู่แค่วันเดียวอะไรเงี้ย กลับมาก็คือคิดถึงมันมาก ถ้าสมมติว่าแบบไม่อยู่น่าจะแบบร้องไห้หลายวันเลย แค่คิดก็เศร้าแล้ว ตอนนี้ฟูจิอยู่ด้วยก็จะบอกว่ารักฟูจิมากๆ รักที่สุดเลย
ไอ้หมามีเรียกฟูจิแล้วหมามีเรียกฟูจินะครับ
แต่ฟูจิพูดได้เหมือนจุ๊มเหม่ง ฟูจิ love mommy ฟูจิ love mommy
จุ๊บแม่เพิ่มไม่ได้ฟูจิ
พูดได้ ถึงคนที่เลี้ยงหมานะคะ ก็คือจะบอกว่า อยากให้รักน้องมากๆ ถึงว่าบางครั้งน้องก็คือทำตัวไม่น่ารักบ้างแบบซนบ้างอะไรประมาณเนี้ย ก็คือ ในเมื่อเราเลือกเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตเราแล้ว ก็คือเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยก็ตาม และเป็นภาระหมายเลขหนึ่งของเรา อย่างเช่น ตอนนี้ก็คือขอขนมกินไม่หยุดเลย นั่งลง ยืนขึ้นยืนไม่เป็น ยืนขึ้นก่อน ขอมือก็ได้ขอมือก็ได้ แล้วก็ทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็คือ ด้วยคำว่าเราเป็นห่วงมันก็คือต้องเทข้าวเทน้ำให้ตลอดเวลา แล้วก็อย่าลืมเคาะประตูบ้านนะคะ ไม่งั้นฟูจิตัวนี้ก็จะออกไปบ้านคุณ โดยการไปขอข้าวบ้านคุณกิน